คือปัญญาในเบื้องต้นเรายังไม่เข้าใจ เพราะนั้นเราจะพยายามไปเข้าใจในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการปฏิบัติที่สูงกว่านี้มันก็ยาก เพราะเบื้องต้นเรายังไม่รู้จัก ปัญญานี้จึงเป็นข้อสำคัญและเป็นปัญญาที่มุ่งหวังเพื่อที่จะได้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือเป็นความเห็นตรง เป็นความเห็นชอบ เมื่อได้ความเห็นชอบได้ความเห็นตรง ก็จะเป็นเหตุปัจจัย ที่จะเกิดความเลื่อมใสที่ไม่หวั่นไหวในพระธรรม ทำให้มาสู่พระสัทธรรมนี้ ได้อย่างถูกต้องมีความเห็นที่ถูกตรง ฉะนั้นการที่พวกเราเอง จะมาสู่พระสัทธรรมนี้ได้ก็ต้องอาศัย ความเลื่อมใสที่ไม่หวั่นไหวในพระธรรม และความเลื่อมใสที่ไม่หวั่นไหวในพระธรรมนี้ เราก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบหรือความเห็นตรงเป็นหลัก เรามีปัญญากันทุกคน เพราะว่ามนุษย์เราเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง เป็นผู้ที่มีความรู้สูง พวกเราทุกคนจึงมีปัญญาที่ติดตัวมาอยู่แล้ว ก็จะมีปัญญาที่รู้สัจจะความจริงในขั้นธรรมดาทั่วๆไป ที่พวกเรามีเราสามารถรู้ได้ว่าอันนี้เป็นอะไร อันนี้ดีอันนี้ชั่วในเบื้องต้นเราเองก็รู้ได้ แต่ถ้าเรามีปัญญาที่ถูกต้อง เราได้อบรมปัญญาที่ได้มาตั้งแต่เกิด ทำให้เกิดปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะได้ความรู้ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เป็นความเห็นตรง ก็เริ่มตั้งแต่ อกุศล อกุศลมูล กุศล กุศลมูล ซึ่งเป็นปัญญาที่เราเองจะต้องรู้ว่าทั้งกุศลและอกุศลมันเป็นอย่างไร และรากเหง้าของกุศลและอกุศลนั้นเป็นอย่างไร เพราะโดยมากแล้วเวลาเราพูดถึงสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเนี่ย เราก็จะพูดในเรื่องของอริยสัจทั้งสี่ก็คือรู้จักทุกข์หรือเหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์หรือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเช่นเดียวกัน แต่การที่เราเองจะรู้อริยสัจสี่มันก็จะมีสิ่งเบื้องต้นมีปัญญาเบื้องต้นที่เราจะต้องทำความเข้าใจ คือเบื้องต้นเราเองจะต้องรู้จักอกุศลว่าอกุศล10ประการนั้นเป็นอย่างไร และรากเหง้าต้นเหตุของอกุศลที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยไปกระทำอกุศลนั้นมันเกิดจากอะไร และให้รู้จักกุศลคือกุศลกรรมบท10ความดีที่เราทำทั้ง10ประการ และให้รู้จักรากเหง้าของกุศล คือกุศลมูลว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร การที่เราเองสามารถเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เราเข้าใจถูกมีปัญญาที่ถูกต้องตั้งแต่แรก อกุศลกรรมบท10นี้ก็จะแบ่งออกเป็นทางกาย ทางวาจาและทางใจ ทางกายก็จะมีอยู่3ประการ ก็จะเป็นกายทุจริต คือ 1 การกระทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง คือไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง 2 การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ 3 การประพฤติผิดในกาม ทั้ง3ทางนี้เป็นอกุศล หรือเรียกว่ากายทุจริต เรากำหนดรู้ให้ได้ว่าเนี่ยเป็นการกระทำทางกายที่ไม่สะอาดนะ เป็นการกระทำทางกายที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะ เบียดเบียนตัวเองนะ คนที่กำหนดได้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ว่าเป็นกายทุจริต นี่คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง เป็นความเห็นตรง ส่วนในเรื่องของทางวาจา ทางวาจานั้นก็จะเป็นวจีกรรมทุจริต ก็จะมีอยู่4อย่าง 1. การพูดเท็จ 2. การพูดส่อเสียด 3. พูดคำหยาบ 4. พูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้คือในเรื่องของวาจาไม่สะอาด เรากำหนดว่า 4 ประการนี้การพูดเท็จพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน การพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อนี้ มันคือวาจาที่เป็นวาจาทุจริต เรากำหนดรู้แบบนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นชอบ เป็นความเห็นตรง คือมีปัญญาที่เข้าใจถูกว่านี่คืออกุศล 3. ในเรื่องของมโนกรรม มโนกรรมเนี่ยเป็นอกุศลมีอยู่3ประการ เป็นมโนกรรมทุจริต คือ 1. อภิชฌา คือความโลภเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น 2. พยาบาท หรือประทุษร้ายปองร้ายผู้อื่น 3. มีความเห็นผิด หรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ อย่างเช่นเราเชื่อว่าการให้ทานไม่มีผล การบูชาไม่มีผล คือไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมี หรือไม่เชื่อผลของกรรมดีกรรมชั่ว ไม่เชื่อแม้มารดาบิดามี ไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี ไม่เชื่อว่าโอปปาติกะมี ไม่เชื่อสมณพราหมณ์ปฏิบัติชอบมี ไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แบบนี้เป็นมโนกรรมที่ไปในทางทุจริต เป็นความเห็นผิด การที่เรากำหนดรู้อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นชอบ เป็นความเห็นที่ตรง มีปัญญาที่ถูกต้องแล้ว เรากำหนดว่าทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตนี้ทั้ง10ประการนี้เป็นอกุศลกรรมบท10เป็นทางมาแห่งอกุศล สัมมาทิฏฐิความเห็นตรงความเห็นชอบ คือให้รู้จักอกุศลทั้ง10ประการนี้แหละ ว่าอกุศลทั้ง10ประการนี้เป็นอกุศลจริงๆ นี่แหละเป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นผู้ที่มีความเห็นตรง มีความเห็นชอบ เราเข้าใจเรื่องอกุศลแล้ว รู้จักอกุศลแล้ว ปัญญาก็จะเกิดละ เห็นอกุศลอย่างนี้ได้ เราต้องรู้ว่ารากเหง้าของมันให้เราเนี่ยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยให้เราไปลักของเขาให้เราไปประพฤติผิดในกามให้เราไปพูดโกหกให้เราไปพูดหลอกลวงคนอื่นให้เราไปพูดส่อเสียดให้เราไปพูดคำหยาบให้เราไปพูดเพ้อเจ้อให้เรามีความโลภให้เราพยาบาทให้เรามีความเห็นผิดเนี่ยรากเหง้ามันเกิดจากอะไรก็คืออกุศลมูลก็คือ 1 โลภะความโลภอยากได้ก็เลยให้ไปประกอบอกุศล 2 ก็คือโทสะเกิดความโกรธโกรธแค้นขัดเคืองก็เป็นเหตุปัจจัยให้ประกอบอกุศล 3 โมหะความหลงก็เป็นเหตุปัจจัยให้ประกอบอกุศลการกำหนดรู้อกุศลมูลว่าโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นเหตุปัจจัยให้พูดเท็จพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีความโลภอยากได้ของคนอื่นพยาบาทและมีความเห็นผิดการกำหนดอกุศลมูลโลภะโทสะโมหะว่าเป็นรากเหง้าของอกุศลเป็นการกระทำทางกายวาจาใจเพราะว่าเรามีความโลภความโกรธความหลงการกำหนดได้อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องถ้าเราเองไม่เข้าใจว่าโลภโกรธหลงเนี่ยเป็นรากเหง้าของอกุศล เราก็จะไม่มีความเห็นตรงปัญญาเราไม่เกิดการไม่ถูกชำระไปเวลาปฏิบัติอย่างเช่นเราเจริญอานาปานสติเจริญสมาธิก็ตามมันทำไม่ได้เพราะว่าสิ่งอันเป็นเบื้องต้นไม่ถูกชำระไปเราพยายามจะทำสมาธิแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะสิ่งอันเป็นเบื้องต้นมันไม่ถูกชำระพระพุทธเจ้าจึงตรัสแล้วสิ่งอันเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลายคือการมีศีลที่บริบูรณ์การที่เราเองเนี่ยมีความเห็นที่ถูกตรงเพราะนั้นศีลเราเองทำความเห็นที่ยังไม่ถูกตรงยังไม่เข้าใจในเรื่องของศีลการที่จะไปปฏิบัติธรรมที่มันละเอียดกว่านี้มันยากเพราะว่าเบื้องต้นเราไม่ถูกชำระไปคือปัญญาในเบื้องต้นเรายังไม่เข้าใจเพราะนั้นเราจะพยายามไปเข้าใจในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการปฏิบัติที่สูงกว่านี้มันก็ยากเพราะเบื้องต้นเรายังไม่รู้จักเราไม่รู้จักว่าเบื้องต้นของอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงใช่ไหมเราก็ปฏิบัติด้วยความโลภความโกรธความหลงสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเราเองต้องกำหนดให้ได้ว่ารากเหง้าของอกุศลคืออะไรก็คือโลภะโทสะโมหะทีนี้เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของอกุศลแล้วเรามีปัญญารู้เห็นแล้วเรากำหนดได้แล้วว่าสิ่งที่เราไปกระทำผิดศีลอยู่ทุกวันนี้เพราะเรามีความโลภความโกรธความหลง ทีนี้ถ้าเราเองเริ่มปฏิบัติล่ะละไอ้ความโลภความโกรธความหลงเราไม่กระทำทางกายวาจาใจไปในทางที่เป็นอกุศล เราก็มาทำทางที่เป็นกุศล